ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคกระดูกและข้อ เป็นครั้งแรกในเยอรมันที่นักวิทยาศาสตร์ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการคิดค้นยาเม็ดฟู่เพื่อรักษาโรคกระดูกและข้อ โดยการใช้สารสกัดเอนไซม์ที่ได้รับการพัฒนาโดยการกระตุ้นการทำงานแบบพิเศษที่สุด ผสมผสานกับการใช้สมุนไพรธรรมชาติที่เรียกว่า BOCA งานวิจัยชิ้นนี้นำเสนอประสิทธิภาพที่โดดเด่นในการช่วยการรักษาโรคกระดูกและข้อ ซึ่งดีกว่าวิธีทั่วไปถึง 89 เท่า ทำให้ช่วยลดเวลารวมถึงต้นทุนในการดูแลรักษาผู้ป่วย เม็ดฟู่ BOCA ได้รับการพิสูจน์แล้วโดย U.S. Food and Drug Administration หรือ FDA สำหรับเป็นยาบรรเทาอาการปวดและต้านการอักเสบที่ให้ผลลัพธ์อย่างรวดเร็ว ด้วยการยับยั้งการแสดงผลของเอนไซม์ไซโตไคน์เมื่อเกิดอาการอักเสบ ป้องกันการพัฒนาของเอนไซม์ที่ทำให้เกิดอาการบวม ในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมการฟื้นตัวบริเวณรากของเนื้อเยื่อกระดูกอ่อน หลังจากการใช้งานเพียงระยะเวลาสั้นๆ แต่ส่งผลในระยะยาว อีกทั้งยังลดโอกาสการเกิดโรคซ้ำ รวมถึงป้องกันภาวะแทรกซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี Super Activated Enzyme และสารออกฤทธิ์ฮาปาโกไซด์จากต้นกรงเล็บปีศาจใน BOCA ถือเป็นงานวิจัยที่ล้ำหน้าในวงการแพทย์ ทำให้ BOCA กลายเป็นผลิตภัณฑ์แนวหน้าในการรักษาโรคกระดูกและข้อ พบว่าการรับประทานเม็ดฟู่ BOCA 2 เม็ดต่อวัน ช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกถึงความยืดหยุ่นและสบายในกระดูกและข้อเมื่อออกกำลังกาย ทำให้ผู้ใช้มีสุขภาพที่ดี รวมถึงมีความสุขมากยิ่งขึ้น